สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เปิดวิดีโอมานะคะ ก็ด้วยเด็กๆเนาะ เป็นวันหยุดของทุกคน ของใครๆหลายคนนะคะ เป็นวันหยุดของใครๆหลายคน แต่ถามว่าเป็นวันหยุดของแม่ไหม แม่ไม่มีวันหยุดนะคะ คู่หู คู่หู คู่หา คู่หูต่างสายพันธุ์ อยู่กับแม่ทุกสถานการณ์ อยู่กับแม่ทุกวี่ทุกวัน ใกล้แม่ตลอด เนี่ย เดินมา พอแม่นั่งปุ๊บ เดินปั๊บเลย แม่ไม่ ไม่นั่งแล้วค่ะ พอแม่กำลังทำท่านั่งตะกี้นี่คะ เดินมาหาทั้งคู่เลย นี่ก็เป็นพี่อ่างเปา พี่อ่างเปาไข้ลดแล้ว วันนี้เย็นๆแม่จะไปรับยาเพิ่มนะคะ เป็นยาลดไข้ นะคะ เป็นยาลดไข้ พี่อ่างเปามีหมายกำหนดการ <laughs> อ๋อ เริ่มบอกหมายกำหนดการ มีหมายกำหนดการอีกประมาณสามวันนะคะ แม่จะต้องไปอัลตราซาวด์เพิ่ม ว่าก้อนเนื้อเนี่ยได้ลามไปถึงไหน แล้วก็มีเนื้อ เอ่อ ได้ขึ้นณที่จุดใดบ้างเพิ่มเติมอะนะคะ ก็รักษาตามอาการต่อไป ถามว่าจะหายไหม เอ่อ ตรงนี้เนี่ยแม่อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่าน เอ่อ ได้ ได้ ได้ทำใจไปพร้อมๆกับแม่นะคะ ว่ามันไม่มีทางหายแล้วนะคะ ส่วนคีโมเองเนี่ยแม่ก็คงจะเลือกที่จะไม่ทำ เพราะว่าถ้าคีโมก็ไม่รู้ว่าน้องจะรอดหรือว่าน้องจะทรมานแค่ไหน และน้องจะอยู่กับแม่ได้นานหรือเปล่านะคะ ณ เวลานี้แม่ เอ่อ จำเป็นที่จะต้องให้น้องอยู่กับแม่ได้นานที่สุดและมีความสุขที่สุด นะคะ แม่ได้เลือกทางนี้แล้ว ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน เอ่อ เข้าใจแม่นะคะ แม้บางคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่ยื้อกันถึงที่สุด หนึ่ง น้องอายุ สิบสาม ปี ซึ่งเรียกว่าหมาแก่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ก็เลยคิดว่าถ้าน้องอยากไปแม่ก็คงให้น้องไป นะคะ ถามว่าไม่ถามน้องเหรอว่าน้องจะเลือกทางไหน แม่ก็คิดว่าน้องคงพอใจในสิ่งที่แม่ได้ทำให้ นะคะ น้องสบายดีนะ แต่ว่าน้องกินยาก็นอนหลับเนาะ เอ่อ กินยานอนหลับร่าเริงดี เดี๋ยวแม่จะถ่ายตอนที่น้องร่าเริงให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือนอนหลับ กินขนมได้ ถามว่า เอ่อ แม่ให้น้องกินขนมทำไมในเมื่อน้องเป็นมะเร็ง แม่ต้อง ต้องเรียน เอฟ ซี ให้ทราบว่า ณ ตอนนี้ก็คือมันรักษาไม่ได้แล้ว ใช่ไหมคะ เอ่อ ขนมเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นทางเลือก มันเป็นยา ยาชูใจ ยาแก้เครียดสำหรับน้อง เพราะฉะนั้นแม่ให้น้องกินแค่พอว่าให้รู้จักว่าแม่ยังแบ่งปันให้นะ แม่ยังให้กินนะ กินไปเถอะลูก นะคะ แต่ในส่วนของการรักษาแม่ก็รักษาไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะแบบว่า อืม ให้น้องกินขนมทำไมรู้ว่าน้องเป็นมะเร็ง ถ้าน้องมีทางรักษาหายแม่จะไม่ให้น้องแตะต้องของพวกนี้เลย แต่เมื่อมันเป็นแบบนี้ไปแล้ว อย่างนี้ไปแล้ว แม่ก็เลยเลือกทั้งสองทาง ทั้งการรักษาเองนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าให้ทั้งความรักและความรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เมื่อน้องไปเนี่ย แม่จะรู้สึกแม่ไม่เสียใจ เพราะแม่ได้ให้น้องกินอิ่มนอนหลับอย่างดีแล้วนะคะ วันนี้แม่ก็เลยเออถ่ายคลิปเล่นๆเด็กๆให้ดูนะคะ เป๋าเต็มเดินตามแม่ เหมือนเด็กๆที่บ้านจะรู้นะคะว่าพี่อั่งเปาป่วย ทุกคนจะยอมพี่อั่งเปาทุกอย่างนะคะ ยกเว้นสิงโตน้อยนะคะ สิงโตไหว้เจ้าไม่เคยยอมใครนะคะ จริงดีจริงเด่นพี่อั่งเปาตลอด แม่รักมากไม่ได้ เป๋าเต็มแม่ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะลูก หนูจะกวนอย่างนี้ไม่ได้นะคะ คนสวยของแม่ เดี๋ยวแม่จะออกไปถ่ายข้างนอกบ้างนะคะ ได้เห็นเด็กๆข้างนอกบ้าง ว่าอยู่แบบไหนยังไง แม่แพลนกล้องแม่ให้พี่อั่งเปาดูก่อน อย่างหนึ่งเนี่ยแม่ก็ได้เก็บความทรงจำไว้ในคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าพี่อั่งเปาจะต้องจากไป แม่ก็คิดว่าแม่ได้มีคลิปวิดีโอของพี่อั่งเปาเยอะแยะมากมายแล้ว คนนี้ก็เดินตัดหน้ากล้องตลอดเลย สาวน้อยเนี่ย เดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกนะคะ ไปถ่ายข้างนอกให้ดู นี่ก็คือพ่อเสือดำของบ้านนะคะ เป่าตุง ก็ยังนอนอยู่ในที่นอนที่แม่ทำให้บนกรงนะคะ มันจะมีกรงใหญ่ๆอยู่ เขาชอบอยู่บนกรงนะคะ เนี่ยค่ะ นอนอยู่ในที่นอนที่แม่ทำให้ มันจะมีผ้าอยู่ข้างในนะคะ มันก็เลยอุ่นๆ แต่ถามว่าวันนี้ร้อนไหม แม่ว่ายังร้อนอยู่นะคะ ยังมีความร้อนอยู่ น้องออกมาแล้ว เดี๋ยวแม่ถ่ายหลายๆคนให้ดูนะคะ ตัดภาพมาที่มูทิตานะคะ ก็ยังอยู่บนที่สูงเหมือนเดิม อันนี้คือในห้องน้ำนะคะ ก็ยังอยู่บนห้องน้ำเหมือนเดิม บนที่สูงเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ในห้องน้ำก็ยังอยู่บนที่สูงเหมือนเดิม มุทิตาชอบแบบนี้นะคะ มาเฟียค่ะ มาเฟีย มาเฟีย เมื่อเช้านี้เพิ่งจะโดนดุไปนะคะ เมื่อเช้าเพิ่งจะโดนดุไป เนี่ย จะมาประจบละ มาเฟียค่ะ สุภลักษณ์ รับเงิน กลางวันแม่กล้องแม่ แม่ยังปรับไม่ถูกนะคะ เนี่ย เป๋าตังอยู่ชั้นบน นี่คือด้านนอกนะคะ อุจี อุจีค่ะ อุจี เดินตามแม่ค่ะ มาเฟีย จะประจบไงคะ ขี้ดื้อ เขาเรียกคนขี้ดื้อ ใช่ไหมครับ อุถังขี้ดื้อใช่ไหมครับ ดูเอาเลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ จะประจบแม่ เอ้ย ไอ้ขี้ดื้อค่ะ รับเงินจะไปไหน เนี่ยค่ะ กลางวันเนาะ เด็กๆก็จะอยู่กันแบบนี้ เมื่อเช้านี่โดนดุค่ะเนี่ย แต่ทำร้ายพี่อุจิ คือถามว่าทำร้ายไหม ไม่ได้ถึงขนาดทำร้าย เพราะว่าแม่ได้ยาสเปรย์ตัวหนึ่งที่คุณ คุณพ่อเอกสิทธิ์นะคะ ส่งมาให้เด็กๆ ฉีดบริเวณที่เขาชอบ เอ่อ เครียดใส่กันดุกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะทีเดียวค่ะ ก็แค่แบบ เออ ฉันไม่พอใจนะ ฉันมองหน้ากัน แต่ถามว่าถึงขนาดฟัดกันเหมือนเมื่อก่อนไหม ไม่ละค่ะ คือดีขึ้น แต่ถามว่าดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แม่ก็ยังตอบไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ คือดีขึ้นจากเดิมค่อนข้างเยอะอยู่ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะคะ พื้นบ้านแม่เนี่ยค่อนข้างสะอาดนะคะ เพราะว่าแม่ได้กวาดได้ล้างอยู่ประจำยังอีก เดี๋ยวเถอะนะ นี่แม่อยู่ด้วยนะ แม่อยู่ด้วยยังมาฟัดกันกระฟัดกระเฟียดใส่กันดูเอาเถอะค่ะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ พี่อูจีนั่งตรงไหนเขาก็จะต้องมากระฟุดกระฟัดกับกับกับพี่อูจีเนี่ย เนี่ยค่ะ ดูเอาเถอะค่ะ แล้วดูสิ ดูสิเนี่ย เนี่ย เห็นไหม แม่ถึงบอกว่ามันห้ามยากค่ะ เรื่องแมวทะเลาะกันเนี่ยมันห้ามยาก พี่อูจีไปละ เหลือแต่เขาคนเดียวน่ะ มาเฟียที่รักเนี่ย ดื้อสุดค่ะ ดื้ออภิมหาดื้อมากมายก่ายกอง อภิมหาความดื้อค่ะ ต้องยกให้เขาค่ะ ทำพี่อุจีคนเดียวนะคะ คนอื่นไม่ทำ พี่อุจีเนี่ยทำคนเดียว เพราะพี่อุจีเนี่ยไม่ไม่สู้น้อง ไม่หือไม่อื้อกับน้อง รู้ค่ะว่าแม่ดุ ดูทำท่า ดูทำท่าค่ะ รู้ว่าแม่ดุ ดูเอาเถอะค่ะ ดูเอาเนี่ยแหละค่ะ เอฟ ซี รู้ว่าแม่ดุแล้วทำท่า ร้ายมาก แล้วประจบเก่งนะคะ แม่เข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปจะให้ดูว่าแม่เข้าห้องน้ำแล้วเข้าตามแม่ไหม ดื้อค่ะ แต่ก็อ้อนแม่แม่ก็ตีไม่ลง ตีไม่ลงค่ะแม่ไม่เคยตีเขาเลย ได้แต่ดุแล้วจับขังกรงจับขังกรงเดี่ยวเนี่ยค่ะนี่เขาเรียกกรงเดี่ยว นี่ค่ะคือกรงเดี่ยวใหญ่โตมโหระทึกเนี่ยค่ะนี่คือกรงเดี่ยวที่แม่ขังไว้ นี่ค่ะกรงเดี่ยวไม่ต้องห่วงว่ากรงน้องจะเล็กไปไหมน้องจะเครียดหรือเปล่านี่คือขังเดี่ยวค่ะเอาไว้ขังเดี่ยว ไว้ขังมาเฟียค่ะ กรงนี้เพื่อมาเฟียที่รัก เอาไว้ขังมาเฟียเนี่ยค่ะมาเฟียดื้อต้องขังนะคะ ใช่ไหมคะพี่อูทางเหมือนหน้า เหมือนหน้าคนดื้อค่ะเนี่ยคนดื้อที่สุดในบ้านหลังนี้คือพี่อูถัง เดินมาหาแม่แหละ ไม่ต้องเลยค่ะ จะมีแมวตัวหนึ่งแอบมาหาแม่ จะเปิดประตูเองได้แมวบ้านนี้เปิดประตูได้ค่ะถ้าไม่ล็อก ไปไหนละ อูถังไปไหนแล้วล่ะหืม แม่เห็นนะมาแอบดูแม่เนี่ย จะมาแอบดูค่ะไม่มีอะไรหรอกแมวบ้านเนี้ย เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะมาทำไมอูถังมาทำไม มาทำไม มาทำไม ไม่ได้อูถังออกไปก่อนแม่อาบน้ำไป ออกไปก่อนเร็วๆค่ะ จะนั่งเฝ้าเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไป ไปเร็วแม่อาบน้ำก่อน ครับแม่รักอูถังเสมอครับใครไม่รักลูกล่ะเออลูกแม่ไม่ได้คนเกเรเนาะ เดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อน